มาตรวจเนาะเราต้องมาแบบถูกต้อง
แม่น
นี่เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> เพิ่งมา
เหรอ
มีเจ้าหน้าที่เขามาตรวจ
ช่องอะไรวะ ช่องอะไร
อ่าช่อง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 เนี้ย
บ่าวหนอม
บ่าวน้อมบ่าวหนอมอ่านี่เจ้าหน้าที่มาตรวจเนาะก็
ใช่
ต้องทำให้ถูกต้องมาประเทศไทย นี่ก็ผมก็ ศึกษามารยาทของคนไทยด้วยเห็น
เรา เราไปไหนก็ได้แต่ว่า
ครับ
ต้องพกเอกสาร
ครับผม
อันนี้อันนี้ประชาสัมพันธ์ไปเลยนะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เวลาเรา เราออกมาข้างนอกเงี้ย
ครับ
เราแจ้งที่อยู่ที่พักเรียบร้อยปุ๊บเอกสารประจำตัวต้องพก
ครับผม
ครับผม
วีซ่า
ครับ
วีซ่าถ้าใครกลัวหายถ่ายถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปไว้เนาะ
เออ
ต้องถ่ายรูปไว้ก็ได้
ใช่ถ่ายรูปไว้แล้วก็ถ่ายตาประทับ
ครับผม ครับ
ตาจ้ำที่เราไปจ้ำตอนเข้ามาเนี่ย
ครับผม
จ้ำอยู่ได้ถึงวันไหน
ครับ
ถ่ายรูปไว้ให้ให้ เลขพาสปอร์ตตรงกัน
ครับผม ครับ
กับกับหน้าพาสปอร์ตเรา
ครับ
ปุ๊บ เราเอาพาสปอร์ตเก็บไว้ที่ห้องก็ได้แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เรียกตรวจเนี่ย
ครับผม ก็โชว์
ต้องแสดง
อ๋อแสดง
คือไม่พกก็ได้แต่ต้องมีแสดง
ต้องแสดงได้
อ๋อ
ใช่
ครับ
ต้องมีให้แสดง
อันนี้มามามาวันแรกเลยนะ
เหรอ
เพิ่งมาวันแรกเลย
เพิ่ง มามาถ่ายแล้ว
มามาถ่ายมาถ่ายคลิปโอ้โชคดีนะโชคดีนะที่พี่ที่เจอพี่เขาพี่เขาแนะนำแนะนำเลยเนาะคือจังหวะดี
ถ่ายเลย ถ่าย ที่ บางคนเรามา อาจจะมา ดู ดูที่ทำงานก่อน
ครับผม
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้งาน
รับทำงานเงี้ยปุ๊บเหมือนเราส่งส่งเอกสารให้นายจ้างไปแล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม
แล้วเราก็มาดูเราจะไปไหนยังไงศึกษาการเดินทาง
ครับ
ปุ๊บ พอเราได้เอกสารทำงานถูกต้องแล้วเนี่ย
ครับผม
เราค่อยมาทำ
ครับ นี่เนาะคือ
มาได้เที่ยวได้ ทำงานต้องมีใบอนุญาต
ครับผม
อืม
มี เอ็ม โอ ยู
แต่กรณีแบบนี้คือทำงานไม่ได้นะทำงานนี่คือผิดเลยนะ
ได้
ครับผม นะขอบคุณมากพี่อันนี้ก็เจ้าหน้าที่ครับขอบคุณมากครับน้องมาวันแรก <laughs> ก็เจอโดนตรวจก็ขอบคุณมากเนาะ
ขอบคุณมาก
คือถ้าหากว่าเรามีถูกต้องแบบนี้พี่เขาก็ให้คำแนะนำ นี่นะที่คือประเทศไทยเนาะประเทศไทยคือเขาจะไม่ คือบ่าวน้อยนะบ่าวน้อยมากคือแบบเมืองไทยนี่เพิ่นจะบ่ลุกล่ามเฮา ถ้ากรณีเขามาแบบถูกต้องอ่ะ เพิ่นจะไม่ไม่เรียกว่าเฮ้ยขอค่าน้ำ ขอค่านั้นค่านี้นี่คือสิ่งที่บ่าวน้อยประทับใจนะประทับใจคนไทยอ่ะถ้าเรามาถูกต้องอ่ะคือเขาแบบให้คำแนะนำเลย นะถ้าเราไม่ถูกต้อง โดนนะ เนาะอันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางคนที่คนที่สิเข้ามาไทย
ๆแม่น
เนาะอันนี้พี่ผมขออนุญาตเอาลงช่อง YouTube นะครับเนาะขออนุญาตก่อนเดี๋ยว เพราะว่าคนไทยเอออีกอย่างนะที่ที่ที่จะให้หนุ่มลาวรู้ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลถ้าเราไม่ขออนุญาตนะคือละเมิดนะ อันนี้เนาะถ้าถ้าถ้าไปถ่ายถ่ายถ่ายพี่เขาแบบนี้เราต้องขออนุญาตก่อนก่อนที่จะนำลงไป ไปให้คนอื่นเพื่อเพื่อเพิ่มความรู้ให้คนอื่นเนาะคนอื่นที่โมฮู้ที่นะ นี่ก็แสแสดงบัตรเบิ่งอ่ะ คือมาถูกต้องนะเฮาเนาะ
แม่นแม่นมาถูกต้อง
นี่อ่าบ่บ่บ่เบิ่งหน้าก็ได้เนาะเขาสั่นนะ <laughs> น้องเขาสั่น <laughs> สั่นเนอะน้องน้องสั่นถามว่าอ้ายอ้ายอ้ายสั่นบ่อ้ายนะปกติอ้ายอ้ายคุ้นเคยกับกับประเทศไทยอยู่แล้วคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่แล้วเนาะ ถ้ามาถูกต้องก็นี่แหละ พี่เขาก็ตรวจนี่เห็นไหมอันนี้พี่เขาก็ตรวจเนาะถ้ามาถูกต้องนะ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นมาตรวจเนาะสั่นบ่ สั่นอย่า <laughs> คือคือเจ้าหน้าที่ไทยนี่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังแน่นอนถ้าเฮามาถูกต้อง เนาะมั่นใจได้เลยเชื่อใจได้เลยคือเพิ่นจะบ่เฮ็ดหยังแน่นอนถ้าเฮาบ่ถูกต้องนี่เตรียมโต้นะ เตรียมโต้ส่งกลับเลยนะ นี่คือระบบของคนไทย เนาะ นี่เพิ่นมาเพิ่นมาตรวจเพิ่นมาตรวจเพิ่นมาตรวจตระเวนอ่ารักษาความปลอดภัยในสวนเนาะเพิ่นมาเบิ่งเพื่อว่าย่านว่ามีวัยรุ่นหรือว่ามีชาวต่างชาติมา มาเกาะกลุ่ม มาเฮ็ดสิ่งบ่ดีเพิ่นจะมาเบิ่งน่ะเห็นบ่เห็นบ่เพิ่นจะย่าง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 เลาะเบิ่งตามสวนเนาะถ้าหากว่าเฮาถูกต้องเพิ่นบ่เฮ็ดหยังเฮา มักบ่ระบบแบบนี้
มากมากมาก
มีบ่ขอค่าน้ำ
บ่มี
เออ แต่ว่าสั่นยังสั่นอยู่บ่
สั่น
สั่นบ่เซาเนาะ
โอ้ตกใจเบิด
เนาะยังสั่นบ่เซา <laughs> โดนตำรวจตรวจยังยังสั่นยังสั่นบ่เซาแต่แต่ หมอนี่บ่สั่นบ่เคยอยู่บ่เคยเฮาเฮามั่นใจว่าถูกต้องเนาะ มั่นใจว่าถูกต้องบ่ย้านแม่นบ่
มันมี เอ็ม โอ ยู
เออมีมี เอ็ม โอ ยู ถูกต้องใส่เบิดบัตรนั่นถูกต้องบ่เบิ่งเบิ่งแน่ เพิ่นก็ ให้คำแนะนำดีเนาะเพราะว่า บ่ได้ถือพาสปอร์ตมา ถือถือแค่อ๋อ นี่เนาะนี่บัตรเนาะเดี๋ยว นี่เพิ่นมีถือแค่ใบเดียวมาบ่ได้ถือพาสปอร์ตเพิ่นก็เลยแบบ ให้สำนักงานตรวจสอบบ่
แม่นครับ
อ๋อโทรไปให้เพิ่นตรวจผ่านคอมพิวเตอร์เนาะ อ๋อเพิ่น อ่าผู้นี้เป็นหมู่ของบ่าวบ่าวน้อมเนาะแต่ว่าเพิ่นถือแค่บัตรแรงงานมา
ในงาน
แล้วเพิ่นก็เลยโทรโทรให้สำนักงานตรวจสอบผ่านคอมพิวเตอร์
แม่น
บังเอิญว่าถูกต้องทุกอย่างแต่ว่าพาสปอร์ตเพิ่นบ่ถือมาค่าต่อบ่
แม่นครับ
อ๋อค่าเดินเรื่องอยู่เนาะ นี่เห็นบ่โอ้สุดยอดพี่น้องเจ้าหน้าที่ไทยแต่ว่าแน่นอนนะบ่าวน้อมนี่ยังสั่น
สั่น
<laughs> สั่นเลยครั้งมามือแรกเจอเลย เจอเลยถามว่า
นั่นน่ะ
อ้ายนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติเด้
แม่นบ่
แม่นอ้ายนี่ถือเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าอ้ายอ้ายโดนตลอด
โอ้ตกใจเบิดเพิ่นย่างมาโอ้ตกใจเบิด
ฮะ บ่ตกบ่บ่ต้องตกใจบ่ต้องห่วงถ้าเฮาถูกต้องถ้าบ่ถูกต้องนั่น <laughs> ทำใจนะถ้าบ่ถูกต้องถ้าบ่ถูกต้องทำใจไปไอ้พาไปกินน้ำไปกินข้าวเพราะว่าเพิ่น ใจหายใจคว่ำเลยไปไอ้พาพาพาไปกินน้ำไปกินข้าวเนาะ
โอ้
ใจหายใจคว่ำเลย <laughs> มามือแรกถูกตรวจสอบเนาะถูกเจ้าหน้าที่ถูกจังหวะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเดินมาตรวจพอดีพี่น้อง
เพิ่นตรวจคู่มือบ่
อ่าเพิ่นจะตรวจกรณีที่มีคนแจ้ง ถ้ามีคนแจ้งว่าในสวนมีมีเกาะกลุ่ม มีการเกาะกลุ่มมีการรวมตัว อ่าเหมือนแบบลางบ่ดีแหละเออเพิ่นแม่นแบบเพิ่นเบิ่งท่าท่าท่าทางบ่ดีแหละเพิ่นจะเข้ามาตรวจสอบ เพิ่นจะมีคนแจ้งให้เขามาตรวจสอบ
โอ้
เนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภเพิ่นดูแลอยู่เห็นบ่เพิ่นก็จะแจ้งให้เขามาตรวจสอบ
อ๋อ
เนาะให้เขามาย่างเบิ่งเนาะเพิ่นเบิ่งว่าเออเกาะกลุ่มไปแนวทางบ่ดี เนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้คิดว่าคิดว่าหยังนี่
ตำรวจบ่
ตำรวจบ่แม่น
บ่แม่นหรอก
เจ้าหน้าที่รปภ
แม่น
อยากไปเว้านำเพิ่นบ่หรือย่าน
บ่กล้า
บ่กล้า
คือตำรวจ
มาสิพาไปเว้า
เฮ้ย
คือตำรวจเพิ่นว่ากับบุคคลใดเฮาเฮาขออนุญาตเฮาถ่ายได้เฮาถ่ายเฮาต้องขออนุญาตถ้าขออนุญาตเพิ่นให้ลงเฮาจังลงถ้าเพิ่นบ่ให้ลงเฮาก็บ่ลงเนาะบางคนเขาก็มักบางคนก็บ่มักในสื่อโซเชียลในการแบบ อ่า นำเสนอผ่านสื่อโซเชียลประเทศไทยเนาะ โอ้ยหายสั่นยังหายตื่นเต้นยัง
ตกใจ
อ่าเห็นเจ้าหน้าที่
งามเนาะ
<coughs> ฮะ
งามแต่ย่างย่างอยู่ลุ่มได้บ่
อ่าอยู่ลุ่มบ่แนะนำให้ย่างเพราะว่าเพิ่นมีทางให้ย่างอยู่
อ๋อ
ว่าอยู่ลุ่มนี่เป็นหญ้าเป็นหญ้าที่เพิ่นปลูกเด้หญ้าที่เพิ่นปลูกนี่
แม่นบ่งาม
เพิ่นปลูกเพิ่นรดน้ำเด้ จะเป็นย่างย่างย่างอยู่ลุ่มบ่บ่แนะนำให้ย่างเนาะ
โอ้มีนอนฝรั่งนอน
โอ้ฝรั่งเพิ่นมาอาบแดด
โอ้
นอนอาบแดดใช่บ่ ฝรั่งมานอนอาบแดดอยู่เมืองไทย เนี่ยครับ อ่าบ่าวหนอมเนาะโดนเจ้าหน้าที่
โอ้ตกใจเนาะ
ตรวจสอบตกใจเดี๋ยวนี้หายตกใจยัง
ยัง
เพิ่นเพิ่น
สั่นอยู่
เป็นยังคืออย่างคันว่าคันว่าบ้านเฮานี่โดนตรวจนี่เสียเงินบ่คิดว่า
บ้านเฮาบ่
เออคันว่าโดนโดนตรวจโดนกักนี่โดนเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจเพิ่นกักนี่
เสีย
เสียเสียค่าหยัง
เสียค่าเพิ่นมากวาดหยัง
อ๋อถ้าว่าบ้านเฮานี่ถ้าเพิ่นมาตรวจนี่ต้องมีค่าน้ำค่าใน
แม่น
ค่าเพิ่นมาตรวจแต่อยู่อยู่พี่บ่บ่มีเด้ อยู่พี่บ่มีเด้
เพิ่นแนะนำดีเนาะ
แนะนำดีพร้อมเนาะถ้าเข้ามาถูกต้องเพิ่นก็แนะนำดี
ไป
ไปอาจจะพาลงไป กินข้าว นะครับเนาะหนุ่มลาวบ่าวหนอม ครั้งแรกในชีวิตนะครับ โดนเจ้าหน้าที่เพิ่น เรียกตรวจเนาะ เพราะว่าอยู่ในสวนเนาะมีน่าจะมีคนแจ้งนะครับพี่น้องมีคนแจ้งเนาะ พอคนแจ้งเข้ามาปุ๊บ อันนี้เด้คิดว่ายังนี่คิดว่าสุดยังนี่
โอ้
ฮะนี่
นี่ว่าสุดสุดอย่างนี้
แมน สุดยังบ่ อย่าว่าได้ว่าตำรวจอีก
ของแม่
บ่แมนเด้
สุดยัง
อันนี้พนักงานพนักงานเพิ่นดูแลความสะอาดบนท้องถนน
เอ้า บ่แม่นแนวดับเพลิงบ่
บ่แมนบ่แมน
บ่แม่นหรอคือ
บ่แมน
ลงไปใส่นี่
ลงไปดุม โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ คือว่าเป็นแนวทางให้หลายๆคนเนาะ
โอ้ประสบการณ์ดี
ที่ยังบ่ฮู้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับ
บาย
ครับผมสวัสดีครับ
ตามไปเด้อ